แฟนผมสวยครับ สวยจนผมยอมหมดทุกอย่าง แม้กระทั่ง วิญญาณตัวเอง เรื่องนี้มีคนทางบ้านคนหนึ่งส่งมาให้ผมถ่ายทอด เขาขอไม่เปิดเผยชื่อ แต่เล่าว่ามันคือประสบการณ์ตรงที่เขายังไม่รู้เลยว่า เขารอดออกมาได้จริงๆ หรือแค่หลุดจากบางอย่างไปชั่วคราว ผมขอเรียกเขาว่าไทม์ก็แล้วกัน ไทม์บอกว่าเขาเคยมีแฟนคนหนึ่งชื่อแยม เป็นผู้หญิงที่ perfect ไปหมดทุกอย่าง หน้าตาดี เรียบร้อย ฉลาด เงียบเงียบ มีเสน่ห์แบบที่แค่เดินผ่านผู้ชายก็เหลียวแล้วเหลียวอีก เขาเจอแยมจากงานกลุ่มช่วงโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัท ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ยิ่งคุย ยิ่งรู้จัก ยิ่งเหมือนโดนดูดเข้าไป พอคบกันได้ไม่ถึงครึ่งปี ไทม์ก็ย้ายไปอยู่กับแยมเลย บ้านของแยมเป็นบ้านทาวน์โฮมใหม่ ดูเรียบร้อยและสะอาด ทุกอย่างในบ้านดูเป็นระเบียบเป๊ะ ราวกับไม่มีใครอยู่ ไม่มีฝุ่น ไม่มีความวุ่นวายเหมือนบ้านที่มีคนอยู่จริงๆ แต่สิ่งที่ไทม์สังเกตคือ มีหลายจุดในบ้านที่แยมไม่ให้เขายุ่ง อย่างเช่น ชั้นวางของในห้องนอน ลิ้นชักล่างสุด ใต้เตียง แยมจะล็อกไว้ตลอด แล้วก็หมอนของเขาที่แยมจะเป็นคนจัดเองทุกวัน ตอนแรกไทม์ก็ไม่ได้คิดมากหรอกครับ คิดว่าแยมอาจจะแค่เจ้าระเบียบ หรือเป็นพวกชอบอะไรที่ลงตัวแบบผู้หญิงหลายๆคน จนกระทั่ง อยู่ดีๆ คืนหนึ่งไทม์ฝันครับ ในฝันนั้นเขาตื่นขึ้นมากลางดึกในห้องนอนตัวเอง เห็นแยมกำลังนั่งอยู่ข้างเตียง มือล้วงไปใต้หมอนของเขา แล้วค่อยๆเอาอะไรบางอย่างออกมา มันเป็นหัวทารกแห้งๆ หัวของเด็กทารกที่เหี่ยวแห้งจนกลายเป็นสีน้ำตาลอมเทา ดวงตาปิดแน่น ผิวแตกแห้งเป็นร่อง คล้ายหนังสัตว์กรอบๆ แยมลูบหัวนั้นเบาๆ เหมือนลูบหัวตุ๊กตา แล้วพูดเสียงแผ่วว่า อย่าหนี อย่าทิ้ง อย่าเปลี่ยนใจ เธอพูดซ้ำๆ พร้อมกับเอามันสอดกลับเข้าไปใต้หมอน จากนั้นก็ลุกขึ้น หันมามองเขา แล้วจู่ๆไทม์ก็ตื่น เขาสะดุ้งเฮือก หายใจไม่ออก เหมือนมีใครทับหน้าอกอยู่แน่แน่ๆ ตอนนั้นตีสองกว่าๆ เขามองไปรอบห้อง ก็เห็นแยมนอนอยู่ข้างๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเช็ดเหงื่อ ถอนหายใจ แล้วคิดว่า กูคงฝันไปเอง แต่สิ่งที่แปลกคือ คืนนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นไทม์เริ่มฝันลักษณะเดิมอีก ฝันว่าแยมเปิดหมอน เอาหัวอะไรบางอย่างใส่ลงไปใต้หมอนเขา พร้อมพูดประโยคเดิมซ้ำๆ ทุกครั้งที่ฝัน เขาจะตื่นขึ้นมาด้วยอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เหมือนจะขาดใจ เขาเริ่มนอนน้อยลง และเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ใต้หมอนของเขาจริงๆ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เพิ่งเริ่มต้น เพราะหลังจากวันนั้นไทม์ลองพูดกับแยมว่า ช่วงนี้รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ work กันเท่าไหร่นะ ถ้าเราอยู่ห่างๆกันสักพักจะดีไหม วันต่อมาเขาเกือบตาย
ทุกครั้งที่ผมคิดจะเลิกกับเธอ จะมีบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ ไทม์บอกว่า วันนั้นหลังจากที่เขาเผลอพูดเรื่องเลิกกันกับแยม ทุกอย่างก็ดูปกติครับ แยมยิ้มแล้วก็พยักหน้าเบาๆ พร้อมพูดสั้นๆว่า ก็ได้ ถ้านั่นคือสิ่งที่ไทม์ต้องการ เธอไม่ร้องไห้ ไม่โวยวาย ไม่รั้งไว้ด้วยอารมณ์แม้แต่นิดเดียว กลับกัน ไทม์กลับรู้สึกผิดอย่างแปลกๆ จนไม่แน่ใจว่าตัวเองพูดอะไรออกไปกันแน่ เขาขอเวลาสักวันสองวันเพื่อกลับไปพักที่บ้านแม่ แยมก็พยักหน้าแล้วพูดแค่ว่า ระวังตัวนะ เส้นทางช่วงนี้มันอันตราย ประโยคธรรมดาธรรมดา แต่น้ำเสียงของเธอมันเย็นจนเขาขนลุก ไทม์เก็บของขึ้นรถ ขับออกจากหมู่บ้านตอนใกล้ค่ำ ระหว่างทางเขาก็เริ่มรู้สึกเวียนหัวแบบไม่มีสาเหตุ แวบหนึ่ง เหมือนเงาของคนในกระจกมองหลังจะขยับ แม้ว่าเขาขับมาคนเดียว เขาพยายามไม่สนใจ คิดว่าตัวเองหลอนไปเอง จนกระทั่ง ทางโค้งหนึ่งก่อนถึงบ้าน เขาหักหลบบางอย่างที่วิ่งตัดหน้า มันเหมือนร่างของเด็กเล็กในเสื้อขาว ตัวเปื้อนดินที่โผล่ขึ้นมากลางถนน รถเขาหมุนคว้างแล้วพลิกคว่ำลงข้างทาง เสียงทุกอย่างเงียบลง เหลือเพียงเสียงหายใจตัวเองกับความแสบที่กลางหน้าอก เขารอดตายครับ กระดูกซี่โครงร้าว กระจกแตกบาดเต็มตัว แต่เขายังมีลมหายใจ ตอนฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล สิ่งแรกที่เขาเห็นคือแยม เธอนั่งอยู่ปลายเตียง ยิ้มให้ แล้วพูดว่า ดีใจที่ไทม์ไม่เป็นไร ฉันภาวนาให้ไทม์กลับมาหาฉันไง ประโยคธรรมดา แต่ฟังแล้วเหมือนมีอะไรบีบคอ จากวันนั้นไทม์เริ่มรู้ว่า ความบังเอิญมันไม่มีอยู่จริง เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ลองห่างแยมอีกครั้ง แค่แชทไปคุยห่างๆ ผลคือ พ่อของเขาล้มกลางบ้าน โดยไม่มีสาเหตุ หมอวินิจฉัยว่า เส้นเลือดสมองตีบเฉียบพลัน ทั้งที่ไม่มีประวัติใดๆ พอเขากลับไปหาแยม อาการของพ่อเขาก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว แบบไร้คำอธิบาย ไทม์เริ่มกลัวแล้วครับ เขาเริ่มสังเกต ทุกคืนที่ฝัน ความฝันนั้นจะเหมือนเดิม แยมนั่งอยู่ปลายเตียง พูดกับหัวเด็กใต้หมอนของเขา เสียงเธอจะเบาๆ แต่อยู่ในหัวเขาทั้งคืน เหมือนสะกดจิต อย่าหนี อย่าทิ้ง อย่าเปลี่ยนใจ ทุกครั้งที่ตื่น เขาจะเจ็บหน้าอก เหมือนมีรอยกดทับ ทั้งที่ไม่มีใครนอนทับ และหมอนของเขายังคงถูกแยมทุกเช้าเหมือนเดิม เขาพยายามแอบสลับหมอน แอบเปิดลิ้นชัก หรือหาสิ่งผิดปกติในห้องนอน แต่แยมจะรู้ทุกครั้ง เธอไม่ดุ ไม่ว่า แต่จะมองเขานิ่ง ๆ แล้วพูดว่า ไทม์ไม่เชื่อใจฉันเหรอ ทำไมต้องไปยุ่งกับของดีที่ฉันให้ด้วยล่ะ และประโยคนี้มันฝังหัวเขา ของดีที่ฉันให้ ของดีอะไรวะ อะไรอยู่ใต้หมอนเขากันแน่ และทำไมทุกครั้งที่เขาคิดจะออกจากชีวิตเธอ มันถึงเหมือนมีมือมาคว้าขาเขาไว้เสมอ ตอนนั้นเองไทม์เริ่มรู้ว่า เขาอาจจะไม่ได้ตกหลุมรักเธอ แต่อาจจะตกหลุมของอะไรบางอย่าง ที่เขาไม่มีวันปีนขึ้นมาได้เลย
ยิ่งผมพยายามหนี ของมันก็ยิ่งแน่นหนาขึ้นทุกคืน หลังจากพ่อรอดตายมาได้แบบเฉียดฉิว ไทม์เริ่มแน่ใจแล้วว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่โชคร้ายธรรมดา แต่มันคือผลที่เกิดจากอะไรบางอย่าง เขาเริ่มค้นหาคำตอบ แอบหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เข้าเว็บบอร์ดสายลี้ลับ ถามในเพจสายมู สายขม จนมีคนแนะนำให้เขาไปพบหมอผีคนหนึ่งที่อยู่ชานเมือง เป็นหมอแก่ๆ ที่ไม่รับแขกทั่วไป ต้องมีคนแนะนำเท่านั้น ไทม์ไม่ลังเล เขาแอบไปคนเดียวในวันธรรมดา แกล้งบอกแยมว่าไปดูงานต่างจังหวัด หมอคนนั้นไม่พูดอะไรมาก แค่เอาธูปมาปักรอบตัวไทม์แล้วบอกว่า คนเราน่ะ ถ้าจะรักกัน มันไม่จำเป็นต้องใช้ของ แต่ถ้าเขาให้ของแล้ว หมายความว่า เขากลัวจะเสียเอ็งไป ไอ้ที่ใต้หมอนนั่น มันไม่ใช่ของดี แต่เป็นของแรง ของผูก ของรัก ของหลง ใช้หัวเด็ก ตายทั้งกลมแน่ๆ ไทม์ชาวาบทั้งตัว หมอไม่รอให้ถามต่อ แกพูดต่อทันทีว่า มึงเคยฝันเห็นเด็กตัวเปื้อนดินไหม หรือมีเสียงเด็กหัวเราะตอนดึกๆ ถ้ามีก็แปลว่า ของมันอยู่ครบแล้ว แล้วตอนนี้ชีวิตมึงก็ไม่ใช่ของมึงอีกต่อไปแล้ว ไทม์บอกว่า ตอนนั้นน้ำตาเขาไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัว เขาฝันเห็นเด็กคนนั้นจริง หลายครั้ง และมันเหมือนกันหมด เด็กผู้ชายตัวเล็กๆ ใส่เสื้อเปื้อนดิน มองเขานิ่งๆ แล้วพูดคำเดียวว่า พ่อ อย่าทิ้งแม่ หลังจากกลับจากบ้านหมอ ไทม์รู้สึกเหมือนทุกอย่างในชีวิตเริ่มแปรปรวน เขาไม่ได้ฝันแค่ตอนนอนอีกต่อไป แต่เงาเด็กคนนั้นเริ่มตามมาหลอกแม้ตอนกลางวัน เวลาเขามองในกระจก เวลานั่งคนเดียวในห้องทำงาน บางครั้งเสียงหัวเราะเบาๆ ดังจากใต้หมอน ขณะที่เขายังไม่นอนได้แม้แต่นาทีเดียว เขาเริ่มนอนไม่หลับ กินอะไรไม่ลง รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวมันหนาแน่นตลอดเวลา
แยมเองก็เปลี่ยนไป เหมือนรู้ว่าเขาไปรู้อะไรบางอย่างมา คืนหนึ่ง เธอเข้ามากอดเขาจากด้านหลัง แล้วกระซิบว่า ไทม์อย่าทิ้งแยมนะ แยมให้ทุกอย่างกับไทม์ไปหมดแล้ว แม้กระทั่ง ลูกของแยมเอง ตอนนั้นไทม์ตัวแข็งไปหมด เขาหันไปมองหน้าเธอ น้ำตาเธอไหล แต่รอยยิ้มกลับดูแปลกประหลาด เธอพูดอีกว่า หัวลูกแยมอยู่ใต้หมอนไทม์นะ ไทม์รู้ใช่ไหม ไทม์แทบจะคลั่งในคืนนั้น เขารวมสติทั้งหมดแล้วคิดว่าต้องหนีให้ได้ ไม่งั้นเขาไม่มีทางได้เป็นตัวของตัวเองอีกเลย เขาแอบออกจากบ้านเธอ ขึ้นรถ ขับไปแบบไร้จุดหมาย เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปไหน เขาแค่อยากให้ทุกอย่างจบ แต่ทันทีที่รถเคลื่อนออกจากซอย วิทยุที่ปิดอยู่เองก็เปิดขึ้นมา เสียงจากวิทยุดังขึ้นเบาๆว่า อย่าหนี อย่าทิ้ง อย่าเปลี่ยนใจ ไทม์ร้องไห้ขณะขับรถออกไป เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เกาะเขาอยู่ตอนนี้ มันเป็นของจริง หรือมันกลืนเข้าไปอยู่ในจิตใจเขาไปแล้ว เขาแค่อยากให้ทุกอย่างหลุดออกไปจากชีวิตเขาสักที แต่ของแบบนี้มันไม่ใช่ของที่ใครอยากให้ก็ให้ มันเป็นของที่ใครได้ไปแล้ว จะไม่มีวันคืนได้อีกเลย
ผมคิดว่าผมหนีได้แล้ว จนกระทั่งได้ยินเสียงร้องไห้ใต้หมอนของตัวเอง ไทม์หนีออกจากบ้านแยมได้ในเช้าวันหนึ่ง เขาไม่ได้กลับไปบ้านแม่ ไม่กลับไปที่ทำงาน ไม่มีจุดหมายอะไรทั้งนั้น เขาแค่ขับรถออกไป ให้ไกลที่สุดจากทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอ หลายวันผ่านไป เขาไปเช่าห้องอยู่แถวต่างจังหวัด เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนโซเชียล ลบรูป ลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับแยม เขาตั้งใจว่าจะเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก และที่สำคัญ ไม่มีของของใครติดตามมา ช่วงแรกทุกอย่างดูดีขึ้น เขาเริ่มนอนหลับได้ทีละน้อย ฝันน้อยลง จนเกือบจะคิดว่าทุกอย่างจบแล้วจริงๆ แต่ในคืนหนึ่ง
ตอนตีสามเขาตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างหนักๆอยู่ใต้หมอน เขาล้วงมือไป เจอกล่องไม้ขีดจิ๋วๆแบบเก่าๆ ข้างในมีเศษกระดูกเล็กๆ คล้ายกระดูกนิ้วทารก กลิ่นเหม็นสาบลอยขึ้นมาทันทีที่เปิด เขาขว้างมันทิ้งแล้วรีบเปิดไฟ แต่ทั้งห้องไม่มีใครอยู่ ห้องล็อกจากข้างใน และเขาอยู่คนเดียวแน่ๆ เช้าวันรุ่งขึ้น เขากลับไปหาหมอผีคนนั้นอีกครั้ง แต่หมอไม่อยู่แล้ว เพื่อนบ้านบอกว่า แกเสียชีวิตเมื่อสามวันก่อน ด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ทั้งที่แข็งแรงดีมาตลอด ไทม์เริ่มรู้ว่า ไม่มีใครช่วยเขาได้อีกแล้ว เขาพยายามติดต่อแยม แต่โทรไม่ติด กลับกันมีหมายเลขหนึ่งโทรกลับมาในตอนกลางคืน เป็นเบอร์ไม่มีชื่อ ไม่มีรหัสประเทศ แต่เขารู้ว่าเป็นเธอ เสียงแยมดังจากปลายสายว่า ไทม์อยู่ที่ไหน แยมคิดถึงไทม์นะ คืนนี้ถ้าเหนื่อยแล้ว วางหัวลงหมอนนะ แยมเตรียมของไว้ให้แล้ว แล้วสายก็วางไป ไทม์อยู่แบบหลบหลบซ่อนๆ เกือบเดือน จนวันหนึ่ง เขาพบโพสต์ใน เฟซบุ๊ก จากเพื่อนร่วมงานคนเก่า แยมเสียชีวิตแล้วครับ มีคนเจอร่างเธอในบ้านเดี่ยวหลังนั้น ในมือเธอมีรูปของไทม์และข้างเตียงมีหุ่นทารกที่ไม่มีหัววางอยู่ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้แน่ชัด ไทม์ช็อก แต่ก็รู้สึกโล่งอย่างแปลกประหลาด เขาคิดว่า ทุกอย่างน่าจะจบแล้ว เขากลับบ้านแม่ ลองใช้ชีวิตปกติใหม่อีกครั้ง คืนแรกที่กลับมานอนในบ้านตัวเอง เขารู้สึกได้ว่า เตียงมันนุ่ม หมอนมันสบาย เขาหลับสนิทไปโดยไม่ฝันอะไรเลย จนกระทั่งตีสาม เสียงร้องไห้เบาๆ ดังขึ้นจากใต้หมอน เสียงของเด็กเล็กที่กำลังสะอื้น ฮือ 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 และตามด้วยเสียงกระซิบที่เขาคุ้นเคยที่สุดในชีวิต อย่าหนี อย่าทิ้ง อย่าเปลี่ยนใจ จากนั้นมาไทม์ไม่สามารถนอนบนหมอนได้อีกเลย เขานอนบนพื้น บนเสื่อ บนพรม บนโซฟา แต่เสียงนั้นยังตามมา เพื่อนบ้านบอกว่าเขากลายเป็นคนแปลกๆ ไม่ยอมนอน ไม่ยอมพูด บางคืนเดินพูดคนเดียวว่า ไม่เอาแล้ว พอแล้ว ได้โปรด อย่าเอาลูกมาอีกเลย จนวันหนึ่ง แม่ของไทม์เข้าไปหาเขาในห้องนอน และพบว่าเขานอนนิ่งอยู่บนพื้น ไม่มีร่องรอยการทำร้าย ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ มีเพียงหมอนที่มีรอยบุ๋มเหมือนมีอะไรวางทับอยู่ กับกล่องไม้ขีดใบเล็กๆ ใต้หมอน ซึ่งเปิดฝาอ้าไว้ และข้างใน มีหัวทารกแห้งๆ ยิ้มอยู่ เรื่องของไทม์จบลงแบบนั้น และคนที่ส่งเรื่องนี้มา ก็ทิ้งท้ายไว้ว่า คุณอยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงรู้เรื่องของเขาทุกอย่างขนาดนี้ เพราะผมเป็นเพื่อนร่วมห้องใหม่ของเขาไงครับ แต่ตอนนี้ผมนอนไม่ค่อยหลับเลย ไม่ใช่เพราะผมนึกถึงเรื่องของไทม์หรอก แต่เพราะผมเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ จากใต้หมอนของตัวเองทุกคืน
ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ